สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ยายจ่อย มาสวนนะ วันนี้ยายจ่อยมาสวน ก็ มารับแสงแดดนิดหน่อยเนาะ หน้าเลี่ยมม่งๆเลย มารับแสงแดดนิดหน่อยหลบโควิดกันนะคะ เพราะฉะนั้น ยายจ่อยก็จะพาเดินดูสวนของยายจ่อยเนาะ ออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ ออกมาออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายเนาะ นี่ หมุน หมุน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  โอ้มุด มุดตื้อ อาด <laughs> หมุนกลับยายจ่อยเล่นกล้อง โอเคค่ะยายจ่อยจะพาไป ดู ผักของยายจ่อยเนาะโอเค เดี๋ยวยายจ่อยพาไปนะคะ นี่เลย ปะ เราก็เดิน มันจะย้อนแสงสักนิดนึง เราก็เดินไป นี่ อันนี้เป็นผักชนิดแรกของยายจ่อยนะ อันนี้มันเป็นต้นหน่อเก่ามัน ยายจ่อยชอบกินมาก มันเหมือนผักชีลาว ที่มันเหลือจากปีที่แล้วนะคะ นี่ เราก็เดินไปนะ นี่ก็ผักที่เหลือนะคะ มีใครรู้จักบ้างเอ่ยผักชนิดนี้ยายจ่อยไม่รู้จัก ยายจ่อยชอบปลูกนะ แต่ยายจ่อยไม่กิน เนี่ยคือผักชนิดเนี้ย คือมันงามมากนะ มันงาม แต่ยายจ่อยไม่เคยกินนะทุกคน อันนี้ยายจ่อยกิน เนี่ย คือผักชนิดนี้ยายจ่อยกินนะ แต่ว่ากินคนเดียวก็ไม่หมดหรอกค่ะ เพราะมันเยอะ ยายจ่อยถอนทิ้งไปก็เยอะแล้วเนาะ แล้วก็นี่เลย มาอีกนะคะ นี่คือถังน้ำ ที่นี่เขาจะ ถังน้ำแบบนี้ แล้วก็นี่มุมนี้นะ ผักที่เป็นแถวยาวไปนี่เป็นผักของยายจ่อยนะคะ ปลูกทำแทนเป็นคันรั้วเลยเนาะ แทนเป็นคันรั้วเลย มาเราไปดูใกล้ๆสิ ผักชนิดนี้คืออะไร เนี่ยยายจ่อยก็ไม่รู้จักชื่อมันนะคะ เนี่ย ยายจ่อยยังไม่เคยกิน แต่ปีนี้แหละ ปีหน้านี่แหละ ปีหน้าเนี่ยยายจ่อยจะกินมันนะคะ นี่เลย คือผักของยายจ่อยที่ยายจ่อยปลูกไว้นะคะ แต่ต้นนี้สวยมากเลย งาม ชอบมากอะ ยายจ่อยชอบปลูกนะคะ นู่นเลย ไปจนสุดนู่นเลย เป็นสวนของยายจ่อยเนาะ แล้วก็นี่มามุมนี้ นี่อีก อันนี้เขาจะกินดอกมัน ซึ่งยายจ่อยก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นผักชนิดนี้อีกนะ คือยายจ่อยปลูกไว้แต่ว่ายายจ่อยกินไม่หมดหรอกค่ะยายจ่อยก็จะแจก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 เพื่อนนะคะ แจกเพื่อนนี่คือสวนยายจ่อยเนาะ โน่นก็สถานที่สำหรับว่ารองรับ คือรอหลานน่ะยายจ่อยรอหลาน มามุมนี้ มุมนี้ เป็นสวนของเพื่อนบ้านวันนี้เราไปแอบส่องสวนของเพื่อนบ้านดีกว่า แอบไปดูผักของเขานะ ว่าเขามีอะไรบ้าง เขามีอะไรบ้างเราก็ไปดูของเขาเนาะ <laughs> แอบค่ะ แอบมาส่องเขานี่ ของเขาก็ทำมาน่ารักอะ่ะ ของยายจ่อยก็มีแต่ว่ามันพังไปหมดละ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นสวนของหัวหน้านะ สวนของหัวหน้าที่ควบคุมดูแลสวนนี้ทั้งหมด แล้วก็นี่อีกสวนหนึ่งก็เป็นผัก อันนี้ของคนอิตาลีนะ อิตาลี เพราะยายจ่อยไม่กล้าเข้าไปในสวนเขานะคะเพราะว่ามันเป็น ที่สวนของใครของมันเนาะแค่แอบส่อง แค่แอบส่องของเขานะ แต่ตรงเนี้ยมุมเนี้ยเป็นสวนของยายจ่อยนะเป็นสวนของยายจ่อยหมดเลย ก็คือสนามหญ้าตรงเนี้ยถ้าหน้าร้อนเนี่ยสนามหญ้าหญ้ามันจะขึ้นมาสวยนะ มันจะขึ้นมาสวย ยายจ่อยก็รอหลานแล้วก็ เตรียมพื้นที่ตรงเนี้ยเอาไว้ให้หลานเล่นนะ เนี่ย ก็คือเอาหลานมาเลี้ยงก็มาอยู่สวนมา อยู่ในที่ที่ปลอดภัย คือไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครเขาเนาะ นี่ก็สวนอันนี้ก็สวนคนไทยนะ เพื่อนคนไทย เนี่ยผักเขาก็ทำแบบนี้ที่นี่สวนที่นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้หน้าหนาวนะหน้าหนาวเขาก็จะเอาเศษ อาหารเศษอะไรไม่ต่ออะไร มาทิ้งให้มันเป็นปุ๋ย เนาะ เขาก็เดินสวนนี่อีกดูสวนนี้อีก นี่ผักของเขาโอ้ย ชะงามแท้ละแม่คุณเอ้ย งามจังเลย แต่ยายจ่อยกินไม่เป็นหรอกค่ะเห็นเขาปลูกงี้มันสวยนะอันนั้นก็ลำปีนะ เห็นเขาปลูกนะมันสวยดีแต่ยายจ่อยไม่เคยกิน นี่นะคะ สวนเพื่อนบ้านเนาะ สวนเพื่อนบ้าน แต่ละคนก็ทำสวนไม่เหมือนกันนะ เห็นไหม เขาทำแบบนี้ นี่เลยนะเนี่ยแต่ละสวนเขาเอาของเอาเศษอาหารนะมาทิ้งทิ้งทิ้งไว้ ให้มันเป็นปุ๋ยค่ะโอ้ยกลับสวนเราดีกว่า เพราะว่าที่นี่เขาไม่ค่อยจะมีการไปแอบไปส่องไปดูไปอะไรของใครมากมายเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าเราไอ้นี่เอา ไปสอดไปส่องของเขานะ นี่เลย นี่ซอกนี้ ซอกนี้ก็เดินสวนยายจ่อย ซอกนี้เนาะ อันนี้ก็ผักของเพื่อนบ้านเหมือนกัน รอปีหน้านะ อันนี้น่าจะเป็นกะหล่ำดอก รอปีหน้าก็เก็บกิน นี่เลย นี่ก็สวนของยายจ่อยอยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้คือสวนยายจ่อยเนี่ย ผักพวกนี้คือมัน ยายจ่อยปลูกนะ แต่มันยายจ่อยไม่กินน่ะ แต่ชอบปลูก ออกมาทางนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น บ้านมะเขือเทศ ที่ยายจ่อยปลูก แล้วก็ ขวดนั่นก็ไม่ใช่อะไร ปุ๋ยหมักของยายจ่อย นี่ก็กองสัมภาระเต็มเลย สัมภาระเต็มเลยอ่ะ นี่ค่ะ มุมนี้นะ ทุกคนดูเอา นี่เลย ตายหมดนะคะ ด้วยความหนาว ด้วยความอันนี้ดูตะไคร้ยายจ่อยดิ ตะไคร้ก็ตายนะ นะพริกก็ตายอะไรก็ตายหมดเลย อันนี้ยายจ่อย มะเดื่อฝรั่งยายจ่อยตัดกิ่งเอามาชำไว้ กิ่งกุหลาบยายจ่อยก็ชำนะ และอันนี้ก็อะไร อันนี้ก็ต้นแอปเปิลยายจ่อยเพาะ เม็ดเอาไว้จะเอาไปเมืองไทยนะ ใบมันร่วงหมดแล้ว นี่ก็แอปเปิลนะ เนี่ยค่ะ ชีวิตยายจ่อยก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยู่วนๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีอะไร แล้ววันนี้แดดมันมีไง ยายจ่อยก็เลยลงมา รับอากาศข้างนอกนะคะ รับอากาศข้างนอก ซึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะ เป็นคลิปยายจ่อยพาชมสวนนะคะ พาชมสวนแล้วก็รับแสงแดดต้านโควิดค่ะ ออกมา รับอากาศรับแสงแดดนะคะ ต้านโควิดกับ นี่เลย ซึ่งโควิดมันระบาดเนาะ เราก็ต้อง ดูแลสุขภาพของเรานะคะ ทุกคน ยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายจ่อยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายจ่อยเนาะ เรามาสู้สู้โควิดไปด้วยกันนะคะ <laughs> ทุกคนรักษาสุขภาพขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยด้วยนะคะ จะปีใหม่แล้วขอให้ ทุกคน โชคดีมีชัย ต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายจ่อย กดติดตามนะคะ กดติดตาม ให้ยายจ่อยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจ่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ